ที่นี่ไร่ป้าแมวคาเฟ่ค่ะทุกคน บรรยากาศสวยๆมีร้านข้าวแกงมีเค้กมีขนมด้วยนะคะทุกคน
ซื้อลูกชุบค่ะพี่น้องค่ะกล่องหนึ่งระหว่างรอข้าวนะคะ มีขนมไทยด้วยนะทุกคนบรรยากาศในร้านกระตกแต่งแบบนี้ราคาเสาร์ที่นักท่องเที่ยว เยอะมากๆค่ะทุกคนค่ะท่านอ้อยจำไม่ผิดน่าจะหยุดทุกวันอังคารเนาะเช็คจากหน้าเพจร้านก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศร้านข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวค่ะ ส้มตำค่ะไก่อบโอ่งค่ะพี่น้องค่ะป้าแมวคาเฟ่ค่ะทุกคนค่ะทางเข้า เขาชีจันทร์ค่ะพี่น้องค่ะแล้วน้องอ้อยก็พาเด็กๆทานข้าวนะคะ เมนูของน้องอ้อยก็คือข้าวคลุกกะปิค่ะกีตาร์กับผัดกะเพราหมูกรอบค่ะข้าวคลุกกะปิช่ำๆค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ค่อยตักผิด <laughs> มาค่ะทุกคนทานข้าวด้วยกันนะคะ บรรยากาศทางไปคาเฟ่ค่ะ แล้วก็ทางไปห้องน้ำด้วยนะคะ ทุกคนค่ะบรรยากาศเลิศอันนี้ก็คือน่าจะขายเนาะทางร้านน่าจะขายต้นไม้น้ำค่ะพี่น้องค่ะ ร่มรื่นพี่น้องค่ะ ไปเด้อไปเที่ยวเด้อไร่ป้าแมวคาเฟ่ค่ะ อันนี้คือโซนคาเฟ่นะที่ว่าจะพาทุกคนไปซื้อกาแฟค่ะทุกคนค่ะ เปิดประตูเข้าไปก็จะไปเจอเค้กค่ะ หลากหลายมากมายเยอะแยะมีทั้งครัวซองด้วยนะคะ มีผลไม้มีโดนัทค่ะพี่น้องค่ะ จัดไปขนมไทยก็อีกมุมหนึ่งนะ มีบักหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ เอามาเรามาเพิ่มน้ำหนักกันครัวซองก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ มาบ่อยแล้วก็กินทีละอย่างก็พอเนาะ <laughs> จังสิได้มาดูค่ะ โซนผลไม้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็พริกแกงเนาะ ของฝากของตอนบ่อืดบ่อยากค่ะพี่น้องค่ะ บักส้มบักองุ่นค่ะ สาลี่นะคะ ทุกคนค่ะแวะได้นะ ของฝากติดไม้ติดมือ ฝากคนที่เรารักค่ะทุกคน โซนผลไม้ โซนผักค่ะพี่น้องค่ะในตู้เย็นน้ำอ้อยยังบ่ทันได้เบิดก็เลยบ่ได้ซื้อ <laughs> มาค่ะทุกคนมาค่ะทุกคน บักเขือบักแตงผักบุ้งบักทั่วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วที่น้ำอ้อย สนใจที่สุดก็คือดอกกุหลาบค่ะพี่น้องค่ะ ของข่อยปลูก คือสิแม่นตายแดดแล้วคือของเขาเจ้าปลูกคืองามแท้
ตรงนี้จะเป็นจุดแบบวิวสวนนะคะ ทุกคนวิวสวนหน้าคาเฟ่ค่ะคาเฟ่ใหญ่มากค่ะทุกคนปากทางเข้า เขาชีจันทร์นะคะพี่น้องคะติดถนนสามสามหนึ่งค่ะทุกคน จุดเช็คอินแลนด์มาร์กนะคะปากทางที่จะไปสวนน้ำรามายณะค่ะ แล้วก็ เขาชีจันทร์ค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มุมอร่อยค่ะ มุมอร่อยเขาชีจันทร์นะคะทุกคน บรรยากาศสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ดีต่อใจค่ะทุกคน ที่นี่ไร่ป้าแมวคาเฟ่จุดเช็คอินค่ะ จะได้เรื่องชัชวาน้ำอ้อยมาไม่ทันนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ที่ถ่ายรูปสวยแล้วก็ปังมากเลยนะคะ นี่น้องอ้อยแวะทานข้าว แล้วก็จะไปธุระกันนะคะ กับวัยรุ่นค่ะทุกคนค่ะ พากันไปซื้อน้ำแล้วก็ไปซื้อครัวซองค่ะทุกคน แล้วก็ซื้อขนมแล้วนะคะ ได้กระดอกกุหลาบ สองช่อค่ะทุกคนมีน้องหมานอนอยู่นะ <laughs> ทุกคนค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย